เรื่องใหญ่แล้วทุกคนมีแอปมาติดตั้งในมือถือเราเอง ลบยังไงก็ลบไม่ออก ลบยังไงก็ลบไม่ออก แต่ครูหนึ่งมีวิธีแก้ดีๆมาบอก ไปดูกันเลยครับ แอปที่ครูหนึ่งบอกคือตัวนี้ที่ครูหนึ่งวงไว้เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ หรือยังไม่เจอปัญหาก็ตาม แชร์คลิปนี้ออกไปบอกเพื่อนๆด่วนๆเลยให้รีบทำการถอนการติดตั้งตามที่ครูหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้
ตอนนี้ใครใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แนะนำให้หยิบมือถือขึ้นมาดู แล้วมาดูตรงนี้เจ้าแอปตัวนี้ ถ้าใครมีแอปตัวนี้โดขึ้นมา หรือยังไม่มีแอปตัวนี้โดขึ้นมาหรือโชว์ขึ้นมา ดังนั้นให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่ Play Store ไปที่ Play Store ครับ แล้วทำการติดตั้งแอปตามนี้ครับ แตะไปที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์ลงไปครับ Gboard ตามนี้ครับ Gboard ถ้าของใครมีคำว่าอัปเดตให้กดอัปเดตเลยครับ แต่ถ้าของใครไม่มีคำว่าอัปเดตให้กดติดตั้งลงไป เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จหลังจากนี้แล้วกดปุ่มโฮมมา แล้วไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา เลื่อนไปหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม กดเข้าไปครับ แล้วไปที่แป้นพิมพ์และวิธีป้อนข้อมูล จะเห็นว่าตอนนี้แอป Gboard ที่เราทำการติดตั้งมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็มีตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวสำคัญมากๆเลย เจ้าตัว Touch ตัวนี้ครับ ให้เรามากดที่จัดการแป้นพิมพ์ แล้วให้เราปิดสวิตช์ Touch ตัวนี้ครับ โยกสวิตช์ปิด พอปิดเสร็จให้กดเสร็จแล้ว Touch ตัวนั้นจะหายไป Touch ตัวนั้นคือคีย์บอร์ดของทั้งระบบนั่นแหละคือตัวต้นเหตุที่ทำให้ติดตั้งแอปตัวนั้นมาลงบนมือถือของเรา ดังนั้นเราต้องปิดให้เรียบร้อยซะก่อน พอปิดเสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่มโฮมมา แล้วทีนี้ให้เราไปทำการกดถอนการติดตั้งหรือลบแอปตัวนี้ออกได้เลยครับ หลังจากนี้แล้วแอปตัวนี้จะไม่ทำการติดตั้งเองโดยอัตโนมัติอีกต่อไปแล้ว เราก็ถอนการติดตั้งได้เลย เนื่องจากในเครื่องนี้ครูหนึ่งได้ถอนการติดตั้งไปแล้ว ดังนั้นครูหนึ่งจะทำการถอนการติดตั้งแอปอื่นๆ ให้พวกเราไปดูเป็นแนวทางครับ รวมถึงคนที่ยังถอนการติดตั้งแอปไม่เป็นก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลย วิธีให้ทำแบบนี้กดค้างไว้ในตัวแอปที่เราต้องการถอนการติดตั้ง กดค้างไว้ แล้วไปที่ข้อมูลแอป ซึ่งเจ้าตัวแอปเจ้าปัญหาดังกล่าวนะจะมีแค่คำว่าลบอย่างเดียวนั้น เราก็กดลบไปได้เลย แต่ในที่นี้ครูหนึ่งทำแถมให้สำหรับคนที่มีคำว่าข้อมูลแอป ก็กดไปที่ข้อมูลแอป แล้วไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล ไปที่ล้างแคชสังเกตตัวนี้เป็นศูนย์เห็นไหมครับ แล้วมาที่ล้างข้อมูล กดยืนยันล้างข้อมูล เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แบบนี้ กดย้อนกลับไป แล้วมากดลบตัวนี้ กดตกลง เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่นี้เอง วิธีการลบแอป ช่วงท้ายครูหนึ่งแถมให้ ส่วนในแอปเจ้าปัญหาดังกล่าวที่ครูหนึ่งบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลย อันนั้นมันอาจจะมีแค่คำว่าลบก็กดลบอย่างเดียวก็พอครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถติดตั้งอีกทีหนึ่งได้เลย
และใครเจอแอปนี้ในมือถือยี่ห้อรุ่นอะไร คอมเมนต์บอกครูหนึ่งด้วยนะ ครูหนึ่งจะได้นำไปรวบรวม และนำวิธีแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆต่อไป พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ